องเบิ่งครับ ฮะ เมียเป็ดเลียดพี่น้องอืม กับดักไม้ทำงานครับพี่น้องครับ เมียบเลยครับ หนูตัวพร้อมงามนี่แหละครับ เอา หลังแรกก็แหกมันอยู่ครับ ถ้าเจ้าไม้ทุกอย่างก็เต็มอยู่ครับ ฮึ โอ้ยโดนนะครับหลังนี่โดน โอ้ยบ้านสิบ่โดนพี่น้อง ตัวงามอยู่ครับ เกี่ยวเลยครับเนี่ย ตัวซ้ำเนี่ย ไปครับยามหลังต่อไปครับ แต้มที่สามมาครับ มาเนี่ย บ้านสิบ่มีแต้มที่สามครับ มีเสยด้วยเนาะครับ ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยครับอืมแต้มที่สี่มาพี่น้องแต้มที่สี่มาแล้วครับ อุ้ย บ้านสิบ่มีแต้มครับ เอากับดักไม้ทำงานตอนนี้ครับเว้ย เกี่ยวเลยทีเดียว เรียบร้อยอีกแล้วครับหลังนี้ก็ได้เฮ้ย เอาครับ แต้มที่หามาครับเว้ยเกี่ยวครับ ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบพ่อกับนุพงษ์บายใจคือเก่าเนาะครับ มาหาอยู่หากินคือเก่าครับ มื้อนี้ก็สิมาดักหนูครับ ส่วนหมายของเราเป็นป่าอ้อยคือเก่าครับมาซ้ำหมายเดิมครับ ส่วนกับดักของเราสิได้มาเพิ่มครับแบบใหม่มาครับ มื้อนี้เอามาประมาณยี่สิบหลังครับ บ่รู้ว่าใส่เบิดบ่ครับ เพราะว่าเวลามีหน่อยครับ จักหน่อยได้ออกไปเฮ็ดงานครับ อ่ะส่วนยาวของเราก็สิเป็นเขากับลำคือเก่าครับ เดี๋ยวมันสำปะหลังเสียบล้อมันคือเก่าแล้วครับ เอาครับมื้ออื่นจังมาลุ้นมายามน้ำกันนะครับ มื้ออื่น ผมเลิกงานมาผมก็สิมายามเลยครับ เอาผมขออนุญาตไปใส่ก่อนครับ มื้ออื่นจังว่ากันครับ มาลุ้นพร้อมกันครับมื้ออื่นครับ ไปลุยพี่น้อง เอาครับสวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องครับ ในเวลามายามกับดักที่เราได้ใส่ไว้เมื่อวานแล้วนะครับ มาครับ มาลุ้นมายามกันครับไปลุ้นหลังแรกกันเลยครับ มันนี้สิมีตัวเห็นบ่ครับ กับดักไม้เมื่อวานลองเบิ่งครับ ฮะ เมียเป็ดเลียดพี่น้องอืม กับดักไม้ทำงานครับพี่น้องครับ เมียบเลยครับ หนูตัวพร้อมงามนี่แหละครับ เอา หลังแรกก็แหกมันอยู่ครับ ขออนุญาตเก็บก่อนครับ ไปพี่น้องดุนหลังต่อไปครับ บุปลาอ้อยใส่หมู่บ้านนี่ครับ แต่ว่าผมบ่ได้หาห้อยดีๆเด้พี่น้อง ผมใส่ใส่ยายไปเลยครับ บรรยากาศหนาแรงครับพี่น้อง <laughs> อันนี้ออก ออกกามากอะไม่ยามหมดได้พี่น้องนี่ เฮ็ดงานกาดึกครับ ซ่อมเครื่องเบิดคืนครับเมื่อคืนก็ได้ หลังที่สองบ่ถือครับ แต่ว่า มีห้อยมากินเขา เอาหอดมันผมไปกินครับพี่น้อง <laughs> อย่ามันกลับ มันแข็งอยู่พี่น้อง จะได้ดัดไม่อยู่ กลับแข็งแรงมันก็เหยียบบ่ลงครับ ไปครับยำน้ำกันไปเรื่อยครับ สิมีตัวเห็นอีกบ่ครับ โอ้น้ำมันนอกก็หาอยู่หากินอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กินครับ อืม หลังนี้ก็มิดซีรีครับ แต่ว่ามีฮอยมากินข้าวมีฮอยมาขวดมาหยังอยู่เดะ แต่ว่าบ่ลั่นครับ พู้นส่ำบ่หนังมันขวดดินผมเล่นเซยพร้อมพู้นแหล้ว ไอ้เดี๋ยวจั่งมาแก้มือครับ ยังหาแต้มบ่ทันเจออีกอยู่ครับ มีแต้มอีกบ่มื้อนี้ หนูทางบ้านผมหายากเลยครับ มันอึด นายพรานมันหลายครับ อืมลั่นอยู่ครับ แต่ว่าบ่ถูก บ่โดนครับ ไปเนาะหายามหลังไหมครับ ยังมีให้ลุ้นอีกบางสิบกว่าหลังอยู่ครับ มีฮอดหุ่นไลกาบัดนี้ครับ กางแขนพร้อม <laughs> โอ้ยพี่น้อง ฮอยมันมากัดกินเมื่อคืนนี่ เบิ่ง เออ มึนแท้วะ หนูป่านี่ บ่ถืกครับ ไปเก็บครับ ไปพี่น้องไป พยายามล้างไหมครับ จึ๊บโอ้ย ตัวท้อโปรตีนนี่พี่น้องเอ้ยหนูซิ่งครับ มาถือกได้จังไดวะนี่ โอ้ โอ้ยหลายหลังเลยพี่น้อง บ่มีแต้มนี่ มีแต้มเดียวอีหลีบ่เช้านี่ บ่ให้จักแต้มแหน่เนาะพี่น้อง พอได้ลุ้นได้นี่แหน่เนาะ เอ้ยได้บ่ได้ก็บ่ได้ซีเรียสครับยามไปเรื่อยครับ จึ๊บโอ้ เพิ่นเอาฮอดกับดักเราไป อืม แข็ง กับดักกับนี่ น่าเสียดายเนาะพี่น้องเนาะ อืมบ่ถือกครับ จะอืม อ่ะได้หนูท้องขาวตัวหนึงครับไม้นี่ ไปครับยามหลังต่อไปครับ ได้สองแต้มแล้วครับมื้อนี้ หนูท้องขาวตัวหนึ่งครับ หนูพุกน้อยครับ อ่า เจ๊ะ ทางนี้ก็บ่โดนครับ ไปเก็บครับ ไปไป ยามไปเรื่อยครับ เดี๋ยวหาหกหลังเนี่ยมั้งครับ บ่ถือครับ บ่ถือครับหลังนี้ก็ได้ แต่ห้อยเขาเจ้ามาใส่บ่วงใส่หยังเต็มอยู่ครับ ห้อยคนถางปลายิงก็มี แต่มาใส่ขี้เก่าเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ อึ๊บ มิดซีรีพี่น้องเอ้ย เช้านี้สิได้สองตัวแค่นี้แหละผมว่า ใกล้จะหมดแล้วกลับก็ได้ครับ ตั้งงามอยู่ครับ แต่มีแต่ห้อยคนมาใส่แล้ว <laughs> ถ้าเจ้าไม้ทุกอย่างก็เต็มอยู่ครับ หึ โอ้ยโดนนะครับหลังนี่โดน โอ้ยบ้านสิบ่โดนพี่น้อง ตัวงามอยู่ครับ เกี่ยวเลยครับเนี่ย ตัวซ้ำเนี่ย อืม ไปครับยามหลังต่อไปครับ แต้มที่สามมาครับ มาเนี่ย บ้านสิบ่มีแต้มที่สามครับ มีเสยด้วยเนาะครับ ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยครับอืมแต้มที่สี่มาพี่น้องแต้มที่สี่มาแล้วครับ อุ้ย บ้านสิบ่มีแต้มครับ เอากับดักไม้ทำงานตอนนี้ครับเว้ย เกี่ยวเลยทีเดียว ไปครับยามต่อไปพี่น้อง อืมบ่โดนครับหลังนี่แต่ว่าลั่นครับลั่นอยู่แต่ว่าบ่ถือพี่น้อง มีแค่เสียวครับหลังนี่ บ่โดนเลย ไปพี่น้องยามต่อไปครับ อืมทางมักดีบ่ได้ใส่ ฟ้าวครับเมื่อวาน มีคนฟ้าวมา หาเนาะครับ บ่ถือพี่น้อง หลังนี่ ไปพี่น้องยามต่อไปครับ ลุ้นน้ำกันไปเรื่อยๆครับ มาเฝ้าเบียร์กันเด้อพี่น้อง ลุ้นมายามกันไปเรื่อยๆครับ โอ้ย หนูซิ่งอีกแล้วครับ หนูซิ่งนี่ละโตดีครับมักมากกวน ไปน้องยามต่อไปครับ อืม หลังนี่ก็ลั่นอยู่ครับ แต่ว่าบ่โดนครับ มาครับ มาลุ้นมายามหลังสุดท้ายนำกันครับ จะมีตัวบ่ครับ หลังสุดท้ายครับ จะ บ่ถืกครับ บ่มีครับ เอาครับพี่น้องครับ มาสรุปผลงานครับวันนี้ครับ ผลงานครับ แต้มแรกครับ แต้มที่สองครับเนี่ย แต้มที่สามครับ แต้มที่สี่ครับ นี่ก็แต้มที่ห้าครับ ครับห้าแต้มครับเช้านี้ครับ จังไดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมเฮ็ดคลิปต่อไปครับ ห้าแต้มครับมื้อนี้ครับ จังไดก็ฝากช่องนำในเด้อครับซอยผลักดันนะครับ กดไลค์กดแชร์บ่เสียเงินจักบาทครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เอาครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับครับ สวัสดีครับ มื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับ